ข้าวของเงินทองมากมายก่ายกอง ให้ความสะดวกสบายได้แต่ทางร่างกาย แต่ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองมากมายนั้น ไม่สามารถสร้างให้เกิดความสุขสงบแท้จริงแก่จิตแก่ใจได้ บางทีกลับจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ด้วยซ้ำไป ลัทธินิยมอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจทางการเมือง ใดๆก็ตาม ถ้าหากยังหาที่ให้ใจลง ยังหาที่วางที่ปรงแห่งจิตไม่ได้ มีแต่จะทำให้รวยรวยรวยอย่างเดียว จะไปพบทางตันทั้งทางวัตถุและใจ คนทุกวันนี้กำลังมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจรุ่งเรืองการเมืองรุ่งโรจน์แต่จิตใจก็ยังคืนคมประทมทุกข์ หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้หัวจดฟ้าขาพ้นแผ่นดินไม่มีที่จะเหยียบจะวาง ถ้าหากเรามีอริยทรัพย์ เราจะมีที่ลงที่จอดแห่งจิตแห่งใจ จิตใจที่เคยระหกระเหินเร่าร้อน กระวนกระวายอยู่ ก็จะเยือกเย็นก็จะมีที่อยู่ที่อาศัยเป็นวิหารธรรม สิ่งนั้นท่านเรียกว่าอริยทรัพย์ เป็นสิ่งที่จะต้องหามาให้ได้ค้นให้พบ จึง กล่าวไว้ว่า เมื่อระลึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรพอกพูนศรัทธาศีลและความเห็นธรรม ให้เนืองๆ คำกล่าวคำสอนระดับนี้ภูมินี้ธรรมขั้นนี้ มีมาก เกลื่อนกลาดในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าท่านพยายามสั่งสอนปลุกเร้า ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าให้ถึงค้นให้พบให้มันมีให้ได้ในจิตในใจ แล้วนำธรรมเหล่านี้แหละ ไปช่วยเหลือสงเคราะห์สังคมบ้านเมือง ไม่ว่าใครก็ตาม ท่านปลุกเราเอามากๆแต่รู้สึกว่าพวกเราจะ ไม่ค่อยปลุกเรากันสังคมจึง จึงเต็มไปด้วยปัญหา